สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่รายการคิดเป็นก้าวเป็นกับดร.จีระหงส์ลดารมภ์นะคะ รายการที่ส่งเสริมให้สังคมไทยนั้นเป็นสังคมแห่งการเรียนรู้นะคะ และพร้อมก้าวเข้าสู่ประชาคมอาเซียนนะคะ ปฏิเสธไม่ได้เลยนะคะ ทุกๆคนคงจะมองไปที่เราจะก้าวเข้าสู่อาเซียนยังไง แต่ก็จะไปมองเรื่องเศรษฐกิจซะส่วนใหญ่นะคะ แต่สิ่งสำคัญนะคะ ทีมงานเราก็ไปหามาไอ้ตรงนั้นน่ะมันต้องมองลึกไปกว่านั้นนะคะ ซึ่งทีมงานก็เลยคิดประเด็นให้มานะคะสำคัญค่ะในเรื่องของการปรับตัวให้เป็นประชากรอาเซียนนะคะ วันนี้มีมุมมองดีๆ เกี่ยวกับเรื่องนี้ติดตามค่ะ
สิงห์ชวนคุณเปิดหนังสั้น 5 เรื่องที่จะเปลี่ยนมุมมองชีวิตคุณ แค่คุณเปิดโลกก็เปลี่ยน The Short Film วันนี้รับชมพร้อมกันทั่วโลกที่ singdiscovers.com
ซื้อประกันเมืองไทยยิ้มแฉ่งค่ะ แม่บอกว่าเจอครั้งแรกให้สงวนท่าที จ่ายเบี้ยประกันค่ะ เจอครั้งที่สองแปลว่า พรหมลิขิต รับสินไหมทดแทนค่ะ
ก็วันนี้เมืองไทยใกล้บ้าน ซื้อจ่ายรับครบวงจรที่เคาน์เตอร์เซอร์วิสใน7-Eleven
เจอครั้งที่สามรับจดทะเบียนสมรสด้วยไหมคะ
จากเมืองไทยประกันชีวิต
ช่วงคิดเพื่อก้าว
เราได้คัดเลือกพื้นที่การท่องเที่ยวเชิงธรณีจังหวัดสตูลนะคะ
ส่งความรักนะคะที่เราท่านประธานด้วยใช่ไหม
เราได้เรียนรู้วิชาในเรื่องของการเป็นมัคคุเทศก์นะคะได้มาศึกษาเรียนรู้ที่นี่
สำคัญที่สุดมัคคุเทศก์ต้องเป็นคนที่มี thinking skill คิดให้เป็น แล้วพอคิดแล้วก็หาความรู้เพิ่มเติม มีความใฝ่รู้นะฮะ เพราะนั้นจำเป็นอย่างแล้วก็ค้นหาตัวเองมุ่งให้ในตัวเรามีคุณค่าต่อสังคม เพื่อประโยชน์ของประเทศไทยให้มากที่สุดนะ
ในเรื่องของการเตรียมความพร้อมในเรื่องของการท่องเที่ยวเพื่อรองรับอาเซียนใช่ไหมครับ ครับจังหวัดสตูลเรา เป็นจังหวัดซึ่งมีทรัพยากรธรรมชาติ ที่ค่อนข้างจะสมบูรณ์ นะครับ เราใช้ธีมการท่องเที่ยวเชิงนิเวศหรือธีมการท่องเที่ยวธรรมชาตินะครับเรามีแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติอยู่ ถ้าพูด แบ่งแยกออกมาก็เป็น3ธีมใหญ่ๆนะครับธีมที่1ก็คือธีมทะเลนะครับเรามีหลีเป๊ะ นะครับซึ่งเป็นเกาะที่มีความโด่งดังนะครับได้ชื่อว่าเป็น The Last Andaman Virgin มีปะการังใต้น้ำที่น่าดูน่าชมนะครับหลีเป๊ะมีเกาะบริวารน้อยใหญ่ที่มีความหลากหลายของธรรมชาติที่สวยงาม นะครับธีมที่2ก็คือธีมป่าเขาลำเนาไพร นะครับเรามีถ้ำภูผาเพชรนะครับเรามีล่องแก่งวังสายทองเรามีถ้ำเลสเตโกดอน นะครับ และ ธีมที่3ซึ่งเป็นธีมใหม่ซึ่ง เรากำลังโปรโมทกันอยู่ในขณะนี้ก็คือธีมท่องเที่ยววิถีชีวิตชุมชนนะครับซึ่งจะเป็นโฮมสเตย์ที่นำนักท่องเที่ยวมากินมานอนมาทำงานร่วมกับชาวบ้านเพื่อศึกษาวิถีชีวิตของชาวบ้าน นะครับ ในเชิงวัฒนธรรมจริงๆแล้วเรายังมีอีกหลากหลายนะครับมีพิพิธภัณฑ์ต่างๆเช่นพิพิธภัณฑ์แห่งชาติกูเดนพิพิธภัณฑ์พื้นบ้านละงูนะครับ มีตลาดนัดชายแดนวังประจัน นะครับซึ่งสามารถช้อปปิ้งสามารถท่องเที่ยว เป็นตลาดที่น่าสนใจนะครับมีบ่อน้ำร้อนทุ่งนุ้ยนะครับซึ่งโดยแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติเหล่านี้นะครับผมคิดว่าเราสามารถที่จะดึงดูด นักท่องเที่ยวให้เข้ามาเที่ยวสตูลได้มากทีเดียวโดยทุนทางสังคมที่เรามีอยู่นะครับในเรื่องของการบริหารจัดการนั้น ในเชิง ต้อนรับอาเซียนเนี่ยผมอยากจะเรียนว่า เรามีการอบรมมัคคุเทศก์ นะครับอบรมผู้ประกอบการเพื่อให้เรียนรู้ในหลากหลายมิติทั้งด้านภาษาทั้งด้านการบริการนะครับการต้อนรับการดูแลอะไรต่างๆนะครับซึ่งคิดว่า จริงๆแล้วเนี่ยเราก็มีความพร้อมมากพอสมควรนะครับเพราะว่าถ้าเปรียบเทียบอาเซียนกับสตูลผมว่าอาเซียนกับสตูลเนี่ยมันไม่ใช่เริ่มปีนี้นะครับเราเริ่มมาตั้งแต่ประมาณ 5-6 ปีที่แล้วนะครับเพราะว่าเรามีนักท่องเที่ยวจากมาเลจากอินโดเข้ามาเยี่ยมเยียนพวกเราอยู่เนืองๆนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของภาษา นะครับเรา เตรียมพร้อม ที่จะรองรับนักท่องเที่ยว ด้านภาษาไว้หลากหลายพอสมควรนะครับเราคิดว่าภายในปี 2560 เนี่ย คนสตูล 100,000 คนจาก ประชากร 300,000 คนเนี่ยจะต้องพูดภาษาที่2ได้ภาษาที่2ที่เน้นอยู่ตอนนี้ก็คือภาษาอังกฤษนะครับกับภาษาบาฮาซา นะครับ มาเลเนี่ยนะครับซึ่งคิดว่า โดยพื้นฐานนะครับแล้วก็ โดย ความเป็นมาเป็นไปแล้วก็โดยการเน้นนะครับโดยเฉพาะในเรื่องของภาษาอังกฤษเนี่ยปัจจุบันเนี่ยอบจ.สตูลเองเราจ้างครูต่างชาติ34 คนนะครับเรา ให้ สอน เฉพาะทักษะการฟังและการพูดนะครับกับนักเรียนในระดับชั้นมัธยมทั้งจังหวัด นะครับแล้วก็ เรายังแบ่งเวลาของครูเนี่ยมาสอนให้กับภาคประชาชนนะครับกับกลุ่มบริการต่างๆกับสำนักงานออฟฟิศต่างๆให้พนักงานในออฟฟิศเนี่ยได้เรียนรู้ในเรื่องของการพูดการฟังเพื่อให้เกิดความคุ้นเคยนะครับซึ่งสิ่งเหล่านี้เนี่ยผมค่อนข้างมั่นใจว่าในความเป็นสตูลนะครับทั้งแหล่งท่องเที่ยวทั้งในเรื่องของการบริการทั้งในเรื่องของคนในเรื่องของภาษานะครับเราค่อนข้างจะมีความพร้อมสูงพอสมควรทีเดียวครับ
สำหรับโครงการพัฒนามัคคุเทศก์น้อยเพื่อสนับสนุนการท่องเที่ยวเนี่ยและสถานวิจัยการจัดการท่องเที่ยวเชิงนิเวศพื้นที่ภาคใต้แบบบูรณาการของมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ได้จัดทำโครงการขึ้นด้วยเห็นความสำคัญของงานพัฒนาเยาวชน โดยเฉพาะศักยภาพของเยาวชนที่จะดูแลแหล่งท่องเที่ยวให้ยั่งยืนนะคะ โครงการการอบรมเนี่ยก็ได้ดำเนินการมาตั้งแต่ปีงบประมาณ 2557 ได้ทำการอบรมเยาวชนไป 3 รุ่นนะคะก็จะเรียกว่า PSU Eco Guide นะคะซึ่งก็จะมีแนวคิดเรื่องของการท่องเที่ยวกับ ความยั่งยืนนะคะค่าย 3 วัน 2 คืนที่เราจัดอบรมเนี่ยก็เลือกพื้นที่ท่องเที่ยวทั้งฝั่งที่เป็นอ่าวไทยแล้วก็ฝั่งที่เป็นอันดามัน แล้วก็ให้นักศึกษาทุกชั้นปีของมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์นะคะทุกวิทยาเขตแล้วก็ทุกคณะมาเข้าร่วมโครงการนี้นะคะส่วนหนึ่งก็มุ่งที่จะสานสัมพันธ์เยาวชนนะคะให้เขามองแหล่งท่องเที่ยวเนี่ยเป็นพื้นที่ในฐานะที่เขาเป็นเจ้าบ้านซึ่งเขาอาจจะมีโอกาสได้ดูแลแหล่งท่องเที่ยวอาจจะมีโอกาสได้บอกกล่าวให้กับพี่น้องหรือแม้แต่เยาวชนในอาเซียนได้เข้ามาเยี่ยมชมนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย ความมุ่งหมายของโครงการนี้เราก็คาดว่าจะยกระดับให้เป็น PSU Eco Guide ที่จะมี Networking เชื่อมโยงสู่อาเซียนในขณะเดียวกันก็อยากจะ มองเรื่องของการที่จะมีเครือข่ายในอนาคตนะคะโดยเน้นเรื่องของเยาวชนที่อาจจะพัฒนามาเป็นลักษณะของ เมืองพี่เมืองน้องหรือแม้แต่เส้นทางท่องเที่ยวของเยาวชนในอนาคตในอาเซียนต่อไปค่ะ
สิงห์ชวนคุณเปิดหนังสั้น 5 เรื่องที่จะเปลี่ยนมุมมองชีวิตคุณ แค่คุณเปิดโลกก็เปลี่ยน The Short Film วันนี้รับชมพร้อมกันทั่วโลกที่ singdiscovers.com
ซื้อประกันเมืองไทยยิ้มแฉ่งค่ะ แม่บอกว่าเจอครั้งแรกให้สงวนท่าที จ่ายเบี้ยประกันค่ะ เจอครั้งที่สองแปลว่า พรหมลิขิต อุยตรับสินไหมทดแทนค่ะ
ก็วันนี้เมืองไทยใกล้บ้าน ซื้อจ่ายรับครบวงจรที่เคาน์เตอร์เซอร์วิสในเซเว่นอีเลฟเว่น
เจอครั้งที่สามรับจดทะเบียนสมรสด้วยไหมคะ
จากเมืองไทยประกันชีวิต
ช่วงเป็นแนวทาง
กลับเข้ามาสู่ช่วงเป็นแนวทางนะคะ เราไปทักทายศาสตราจารย์ดร.จีระหงส์ลดารมภ์กันก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณเบนต้อนรับ
ค่ะ
มา
บรรยากาศ
รายการอีก
รายการอีกนะคะ
เหมือนที่เราเคยออกทีวีหลายหนแล้วก็ออกวิทยุด้วยนะฮะ
ค่ะ ค่ะ ก็ขอบคุณ
อดีตคุณเบนอยู่ 96.5 กับผม
ค่ะ ก็ขอบคุณนะคะที่ให้มาช่วยในรายการ
เป็น นักข่าวที่ มุ่งมั่นในการ ทำงานเพื่อส่วนรวม
ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ เอาละค่ะ ท่านผู้ชมคะ ทีนี้จะคุยในเรื่องของโครงการพัฒนามัคคุเทศก์น้อย สนับสนุนเรื่องของการท่องเที่ยวนะคะ แต่ประเด็นนี้คงต้องถามไถ่อาจารย์ มัคคุเทศก์น้อยนี่มันยังไงฮะ
คือผมว่า
เป็นยังไง
พอได้รับ
มัคคุเทศก์
เกียรติจาก ผู้จัดนะฮะ
ค่ะ
ท่านเป็น อาจารย์ ทางด้านสิ่งแวดล้อม อยู่ที่มอ.เพราะก็ท่านก็เคยส่ง นักเรียนมอ.มาร่วมกับเราที่ยูธแคมป์อันนี้
ค่ะ ค่ะ
ที่มอ.เนี่ยเขาทำมา4รุ่นแล้ว นะฮะคือเอา
อืม
นักเรียนมหาวิทยาลัย
ค่ะ
ในมอ.ด้วย หลายๆคณะนะ ก็ไปรวมตัวกันครั้งนี้เป็นครั้งที่ 4ก็ไปรวมตัวกันที่จังหวัดสตูล
ครั้งที่4 ค่ะ ค่ะ
นะฮะ แล้วก็มีกิจกรรมหลายอย่าง
ค่ะ
คุณเบนทราบไหมที่จังหวัดสตูลเนี่ยมี เรื่องท่องเที่ยวหลายเรื่องนะเลยไปหน่อยก็มีเกาะหลีเป๊ะใช่ไหมฮะ
ค่ะ อืม ค่ะ
แต่ขณะเดียวกันทางด้านธรณีวิทยาเนี่ย ก็มีหิน ที่สะสมกันมาเป็นล้านล้านปีนะฮะซึ่ง วันหนึ่งก็จะได้รับรางวัลจาก ระดับโลกด้วยนะฮะ
คือถ้าอาจารย์ไม่เล่านะคะไม่ทราบ เพราะจริงๆนะอาจารย์เคยไปภาคใต้เหมือนกัน แต่เราก็ไม่ได้ไปทุกจังหวัด เพราะมันก็อยู่ที่สื่อแหละนำเสนอหรือเปล่า
จังหวัดสตูลเนี่ยนอกจากมีแหล่งท่องเที่ยวแล้วก็มีแหล่ง เขาเรียกว่าหินโบราณเนี่ยมันก็ยังมีไอ้ความปลอดภัยด้วยนะฮะเพราะว่าเป็น จังหวัดที่มีชาวมุสลิม อยู่เกิน 75% นะแต่ความรุนแรง
อืม
ไม่มีไม่เทียบกับจังหวัดอื่นสามจังหวัดภาคใต้อะนราธิวาส
นี่ยังรุนแรงน้อยกว่า
ไม่มีฮะไม่มีเลยไม่มีเลยไม่มีเลยฮะ
ไม่มี ก็โชคดีไปคราวนี้ประเด็นสำคัญนะคะคำว่ามัคคุเทศก์เนี่ยเอาอย่างภาพที่เบนเห็นเนี่ยก่อนที่จะมาจัดรายการกับอาจารย์นะเหมือนกับเขาจัดไว้ให้นะคะ มัคคุเทศก์เนี่ยคือเบนไปที่จังหวัดหนึ่งนะอาจารย์สมุทรสงครามเนี่ยขออนุญาตนะคะแล้วก็ไปที่วัดภูมิรินทร์กุฎีภูมิรินทร์เนี่ยไปเจอมัคคุเทศก์น้อย แต่ว่าด้วยความไม่ประทับใจอันนี้เพื่อไม่ประทับใจแต่ก็สงสารเด็กประเด็นว่า เขาก็ให้อ่านเอาเองแต่สิ่งที่เขาถ่ายทอดให้เราเนี่ยไม่น่าสนใจประเด็นถามว่าอาจารย์จะแนะนำยังไงอันนี้ก็เป็นประโยชน์กับทุกจังหวัดนะคะคำว่าไม่น่าสนใจเนี่ยคือน้องเนี่ยเขาไม่รู้ประวัติ ทั้งที่เรากำลังจะไปประวัติพิพิธภัณฑ์ของรัชกาลที่หนึ่ง ว่า สำคัญยังไงแต่น้องเขาถ่ายทอดไม่ได้
คือบางคนที่ไป
ฮะ
ถ้าเป็นมัคคุเทศก์น้อยเนี่ยเขาไม่ได้เป็นอาชีพ
ค่ะ
ใช่ไหมฮะแต่ว่าบางคนเนี่ยก็อาจจะฝึก ในที่สุดก็เป็นมัคคุเทศก์อาชีพได้เพราะฉะนั้นในวันนั้นผมก็เลยสอนเขาให้เห็นว่าหนึ่งเราต้องรักอาชีพของเราซะก่อนใช่ไหม
ฮะ รักอาชีพค่ะ
สองเราก็ต้องศึกษา เกี่ยวกับ คือที่อาจารย์เขาเน้นก็คือเน้น วัฒนธรรม
ค่ะ
เน้นภูมิปัญญาของ คนไทยใช่ไหมฮะแล้วก็ เน้นความหลากหลาย ให้นักเรียนเนี่ยได้ รวมตัวกันเพื่อจะทำงานกันเป็นทีม
ในหนึ่งจังหวัดนี่อาจารย์จีระคิดว่าใครคะที่มีความสำคัญในการที่จะปลูกฝังอย่างที่อาจารย์บอกให้กับเยาวชนเนี่ยเขาเข้าใจวิวัฒนาการ
ก็นี่ไงอันนี้เขาทำร่วมกับ
ตัวหลักนะคะ
หนึ่งท่องเที่ยว
อ๋อการท่องเที่ยว
กีฬาและจังหวัด
ค่ะ
อยู่ที่กระทรวงนะ
กระทรวงฮะ
ร่วมกับผู้ว่าหรือนายกอบจ.
ฮะ อืม
แล้วสำคัญที่สุดก็มีมหาวิทยาลัยนะ
อืม
คือมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ซึ่งมีคณะ สิ่งแวดล้อม ซึ่งเป็นแล้วก็เผอิญในคณะสิ่งแวดล้อมก็มีสถาบัน
ค่ะ
คล้ายๆว่าท่องเที่ยวเชิงนิเวศนะเชิงนิเวศหมายความว่า
อืม
จะรักษาสิ่งแวดล้อมแล้วก็ท่านอาจารย์ก็ได้รับงบประมาณจาก
ค่ะ
มหาวิทยาลัยจัดทุกรุ่นผมก็เลยบอกเข้าไปว่า สำคัญที่สุดในการจะทำให้มันสำเร็จคืออยากให้มันต่อเนื่อง
ที่จังหวัดสตูลที่ไปเนี่ยนะคะอาจารย์คิดว่าศักยภาพด้านการท่องเที่ยวนะคะของสตูลเนี่ยอยู่ตรงไหนคะ
นะ ก็ผมบอกแล้วไงอันแรกคือความที่เราเข้าผสมกันระหว่าง
ฮะ ผสมกันวัฒนธรรมมุสลิม
มุสลิม กับพุทธ
พุทธฮะ
แล้วเราไปเนี่ยเราก็เหมือนกับไปสามจังหวัดภาคใต้
จริงก็อยู่ด้วยกันได้นะฮะ
แต่ว่ามีคนมุสลิมอยู่มากมายนะฮะ
ค่ะ
มีสุเหร่ามากมายเราก็จะเหมือนเข้าไปอยู่ในมาเลเซีย แต่ว่าเวลาไปเนี่ยเรา
อืม
อบอุ่น นะฮะ
เออ
เราได้สามารถอยู่อย่างสันติวิธีได้นะฮะเพราะนั้นสำคัญที่สุดก็คืออยากให้คนไทยได้ทราบว่า
ค่ะ
มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์เนี่ย
ค่ะ
ภายใต้การนำของท่านอาจารย์ปริชาติเนี่ยก็จะผลักดัน ให้เกิดการ
อืม
พัฒนาเยาวชน
ค่ะ
นะฮะในเรื่องการท่องเที่ยวผมเป็นหนึ่งใน
ในช่วยผลักดันช่วยให้ความรู้
ผู้ให้ความรู้ด้วยแต่ว่าเวลามันน้อยไปหน่อยก็เลย
ค่ะอาจารย์
ไม่ได้ให้เขาได้แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันคือถ้าผม ในอนาคตเนี่ย ถ้าผมได้สัก3 ชั่วโมงใช่ไหม ผมก็จะแบ่งให้เขาไปคิดว่าจุดอ่อนของเขาคืออะไรจุดแข็งเขาคืออะไรอย่างที่เบนว่าคือถ้าเขาเป็นเด็ก
ค่ะ เด็กค่ะ
แต่เขายังไม่เป็น
เขาไม่เข้าใจ
เด็กที่มีความสามารถในเรื่องการถ่ายทอด
ใช่ค่ะ
เรื่องท่องเที่ยวเนี่ยมันก็จะรู้สึกอย่างอาจารย์ปริชาติก็จะบอกว่าบางทีรุ่น1รุ่น2รุ่น3เนี่ย เขาก็ไม่ได้ต่อยอดอ่ะ ใช่ไหมฮะคือบางคนก็มาฟังคือเขาลงทุนเยอะนะตั้ง
ค่ะ
4-5 วัน
นั่นแสดงว่าค่ะ
แล้วพาไปตามสถานที่ต่างๆใช่ไหมแต่ว่า คนที่จะมุ่งมั่นเอาชนะเรื่องเป็นมัคคุเทศก์ได้เนี่ยมันก็ต้องเป็นมืออาชีพนะเพราะนั้น
อืม
จุดเริ่มต้นดีแล้ว
ค่ะ
แล้วก็ถ้าในอนาคตข้างหน้าเนี่ย ผมฝากเขาไว้2เรื่องคือ 1ก็คือเอารุ่น1รุ่น2รุ่น3มารวมกัน
ค่ะ ค่ะ
นะ2ก็คือจัดมัคคุเทศก์ระดับอาเซียน
ค่ะ
นะคือให้แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันใช้ภาษา มากขึ้นอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะฮะเพราะฉะนั้น
ค่ะ
ก็ที่ได้ทำกันนี้ก็อยากขอแสดงความยินดีด้วยผมได้ทราบว่าอย่างจังหวัดระยองเขาก็ทำอยู่แต่เขาก็ยังไม่มีมหาวิทยาลัย เข้ามาเป็นพี่เลี้ยงส่วนมากก็จะจัดในระดับจังหวัด
ค่ะ ค่ะ
นะเพราะฉะนั้นในอนาคตข้างหน้าเนี่ยผมคิดว่ามัคคุเทศก์ที่ดีเนี่ยก็คือจะต้องมาจากมหาวิทยาลัย แล้วมันควรจะมาจากหลายคณะ
ค่ะ
นะฮะอย่างคราวนี้ก็มีคณะพยาบาลมีคณะวิศวะอะไรเงี้ยนะฮะแต่ว่านอกจากมอ.แล้วเนี่ยผมคิดว่าก็น่าจะเอาราชภัฏ หรือแม้กระทั่งเยาวชน ยังไม่เข้ามหาวิทยาลัยม.6 ก็ยังเข้ามาได้นะฮะ
ถ้าอย่างนี้ฟังดร.จีระพูดอาจารย์คะจริงๆไม่ใช่ว่าใครอยากจะทำก็ทำได้เพราะฉะนั้นศึกษาและพัฒนามีส่วนสำคัญใช่ไหมคะคือต้องเข้าไป
แน่นอนคือความต่อเนื่องความต่อเนื่องผมก็คิดว่า
ให้ความรู้ความต่อเนื่องค่ะ
แล้วก็ฝึกเขานอกจากแนะนำเรื่องแหล่งท่องเที่ยวแล้วเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
เขาควรจะแนะนำเรื่องความปลอดภัย
ค่ะ
ในการทำงานด้วยครับ
เอาละค่ะพักก่อนนะคะเดี๋ยวกลับมาที่รายการสักครู่ค่ะนี่คือความรู้ดีๆในการพัฒนาทุนมนุษย์สักครู่ค่ะ
สิงห์ชวนคุณเปิดหนังสั้น 5 เรื่องที่จะเปลี่ยนมุมมองชีวิตคุณ แค่คุณเปิดโลกก็เปลี่ยน The Short Film วันนี้รับชมพร้อมกันทั่วโลกที่ singdiscovers.com
ซื้อประกันเมืองไทยยิ้มแฉ่งค่ะ แม่บอกว่าเจอครั้งแรกให้สงวนท่าที จ่ายเบี้ยประกันค่ะ เจอครั้งที่สองแปลว่า พรหมลิขิต อุยตรับสินไหมทดแทนค่ะ
ก็วันนี้เมืองไทยใกล้บ้าน ซื้อจ่ายรับครบวงจรที่เคาน์เตอร์เซอร์วิสในเซเว่นอีเลฟเว่น
เจอครั้งที่สามรับจดทะเบียนสมรสด้วยไหมคะ
จากเมืองไทยประกันชีวิต
กลับเข้าสู่ช่วง 8K 5K นะคะเพื่อการพัฒนาทุนมนุษย์คงต้องเรียนถามอาจารย์จีระแล้วค่ะว่าการศึกษา K ต่อไปก็คงปูพื้นกลับไปคราวที่แล้วค่ะ
คืออย่างนี้ฮะ คุณเบนมาช่วง
ต่อเนื่อง
หลังจากที่ผมวิเคราะห์ไปแล้ว 4K
ค่ะ 4 อ๋อ 4K
คือ K แม่ก็คือ Human Capital ใช่ไหมคือเป็นตัวแม่
ค่ะ
เสร็จแล้วตัวลูกก็มีทุนทาง ปัญญา
ค่ะ
คือเวลาไปเรียนเนี่ยเราต้องมีปัญญา คิดเป็นวิเคราะห์เป็นใช่ไหมเสร็จแล้วก็ต้องมีจริยธรรมถูกไหม
ค่ะ อืม
เสร็จแล้วก็ต้องมีทำอะไรก็ต้องมี ภาษาอังกฤษเขาเรียก passion มีความสุข ในการทำงาน
อ๋อค่ะ
ถ้าสามตัวเนี่ยมันเข้มแข็งไอ้ตัวแม่มันก็เข้มแข็งด้วย
อืม
คราวนี้ก็มาที่ตัวที่สี่ อย่างในโลกปัจจุบันเนี่ยเบนลองสังเกตดูคนเราเนี่ยมันต้องมี network หรือมีเครือข่ายใช่ไหม
ค่ะ
ถูกไหม
ถูกค่ะ
ผมเนี่ยเริ่มต้นจากแนวคิดสองอัน อันหนึ่งฝรั่งเขาเขียนไว้ หลายคนทีมงานตอนหลังๆก็ยังไม่ได้เห็นหนังสือเล่มนี้ชื่อว่า I never eat alone
อืม
สังเกตไหมเวลาคนอยู่ที่ออฟฟิศเนี่ย ถ้าบางคนนี่เก็บตัว กินข้าวก็กินคนเดียว คนเหล่านั้นจะไม่ประสบความสำเร็จอ่ะเบนสังเกตดูสิ
<laughs> อ๋อค่ะ
เขาจะ shut in นะฮะเพราะหนังสือเล่มนี้ก็เป็นหนังสือที่น่าสนใจว่าฉันไม่มีวันกินข้าวคนเดียวก็หมายความว่าถ้าฉันจะกินข้าวเนี่ยฉันจะกินข้าวกับเพื่อนร่วมงานของฉันน่ะ
อ๋อค่ะ อ๋อค่ะค่ะ
ใช่ไหมคราวนี้ ประเด็นนั้นเนี่ยก็สำคัญหมายความว่าเราควรจะมีการทำงานเป็นทีม มี network แต่ผมเรียก network อันนี้เป็น network ระดับแคบ ก็หมายความว่าคนเราเกิดมาก็ต้องมีเพื่อนร่วมงานถูกไหม
ค่ะ
อย่างเบนสมัยอยู่เนชั่นก็มีเพื่อน
ค่ะ
มีเพื่อนชื่อสรยุทธ์ด้วยผมรู้
อืม
สมาก็มีเพื่อน นักเรียน
ค่ะ
จบมัธยมนะบางคนเนี่ยมีรุ่นน้องผมคนหนึ่งก็มีเซนกระเบียนมีสวนกุหลาบผมก็มีเทพศิรินทร์
ค่ะ ค่ะ อืม
ไปเรียนนิวซีแลนด์ก็มีเพื่อนไปเรียนอเมริกาก็มีเพื่อน ใช่ไหม อันนั้นก็เรียกว่าวงแคบเนี่ย
อืม
แต่เวลาเราทำรถไฟฟ้า เราอยากให้มันขยายไปใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ในวงสยามสแควร์เราก็อยากจะไปรามอินทราอยากไปบางใหญ่ผมก็เลยเขียนทฤษฎีใหม่ว่าคนเราเนี่ยนอกจากมีเพื่อนร่วมงานญาติพี่น้องเล่นกอล์ฟ
ค่ะ
เพื่อนนักเรียนซึ่งทุกคนมีอยู่แล้ว
ค่ะ
แต่บางคนก็ไม่ได้ลิงก์กับเขาอ่ะนั่นก็เป็นจุดเริ่มต้นก็น่าจะมีคนดังต่อไปนี้นะเช่นสมมติเราเป็นนักวิชาการเราก็ต้องมีเพื่อนเป็นนักธุรกิจถูกไหม
อืม
นอกจากนั้นเราก็ต้องมีเพื่อนเป็นข้าราชการถูกไหม
ค่ะ
แล้วเราก็ควรจะมีเพื่อนเป็นประชาชน
อืม
ถ้าสุดท้ายจริงๆเนี่ย ต้องมีเพื่อนระดับ นานาชาติ
อ๋อ
ท่านผู้มีเกียรติลองคิดดูสิครับถ้าเราเกิดมา เรากินข้าวคนเดียวใช่ไหมสังเกตนะเป็นคงมีเพื่อนบางคนที่ชัดอิน
ค่ะ
ไม่เคยกินข้าวกับใครเลย
มีค่ะ
ก็ทำงานลำบากขอความร่วมมือไม่ได้
ค่ะ
แต่ว่าเมื่อมีแล้วก็ยังไม่พอ เช่นผมมีเพื่อนเป็นเทพศิรินทร์เป็นเพื่อนเป็นนิวซีแลนด์อันนั้นเรารู้กระจักกันอยู่แล้วเราก็ต้องกระเด้งไปที่ภาคเอกชน เช่นสมมติผมต้องรู้จักกับธุรกิจ ผมอาจจะรู้จักกับหน่วยงานต่างๆกระทรวงต่างๆ ผมอาจจะรู้จักกับภาคประชาชน อบต.อบจ.แต่สำคัญที่สุดคือต้องรู้จักระดับนานาชาติด้วยยกตัวอย่างอาเซียนเนี่ย
ค่ะ
พูดเปล่าๆเนี่ย ผมอยากถามคนไทยสักกี่คน มีเพื่อน เป็นชาวอาเซียนจริงๆอย่างนายจีระหงส์ลดารมภ์เนี่ยไม่ต้องบอกนะผมรู้จักคนในอาเซียนดีนอกจากผมรู้จักคนในอาเซียนดีแล้วเนี่ยตอนหลังๆผมยังมีทีมงานไปสร้าง
ค่ะ
network ทาง สมาร์ทโฟนอีกใช่ไหม
ค่ะ
เพราะนั้นสิ่งเหล่านี้ คือเครือข่ายข้อดีของเครือข่ายเนี่ยมันแค่คิด แล้วก็มีความสัมพันธ์กับเขา
อืม
โดยเน้น ความสัมพันธ์ที่อยู่ความพื้นฐานของความเสมอภาค
ค่ะ
คือไม่ใช่เข้าไปหาเขาก็หวังจะได้อะไรจากเขา คือต้องให้
อืม ให้เข้าไปก่อน
แล้วก็ได้เขาเรียกว่า
ค่ะ
mutual benefit
ค่ะ
นะฮะเพราะฉะนั้นอันเนี้ยคือทุนที่ผมเรียกว่า social capital หรือจริงๆแล้วก็คือ networking capital นั่นเอง
ค่ะนั้นเคตัวที่อาจารย์บอกนี่สำคัญยิ่งนะคะในการมีเครือข่ายแล้วก็ต้องให้อย่างบริสุทธิ์
ครับ สำคัญไหม อย่างเบนขนาดนี้มีเพื่อนอาเซียนกี่คน
ก็รู้มาจากอาจารย์นี่แหละเพราะว่าอาจารย์จีระพาไปเข้าโครงการบ่อยๆนะคะก็เลย
อะไร โอเค
มีบ้างต้องว่าอย่างนั้นนะคะ
ผมคิดว่าคนไทยจะอ่อนเรื่องภาษา
ภาษา จะทำยังไงอาจารย์มันมีนะ
อย่างสมัยก่อนเนี่ยที่โรงเรียนเทพศิรินทร์เนี่ยเขาจะมี pen pal ใช่ไหม คือเขียนจดหมายถึงฝรั่งอะไรเงี้ยผมก็เขียนอยู่เรื่อยใช่ไหมคือมันต้องอยู่ที่ทัศนคติของเราอะ
ก็อย่าไปกลัวเขาใช่ไหมฮะภาษา
ว่าเราอยากจะมีเพื่อนเป็นชาวต่างประเทศไหมอะไรเงี้ยนะฮะเพราะนั้นเครือข่ายเนี่ย
ฮะฮะ เออเอาอันนี้สำคัญ
มันไม่ใช่เครือข่ายเฉพาะแคบกับลึก
ค่ะ
แคบกับกว้างมันต้องมีเครือข่ายระหว่างประเทศด้วยแล้วก็
ค่ะ
ใช้ความสัมพันธ์ที่ดีร่วมมือกันต่อไปนะ
ค่ะเอาละค่ะวันนี้ดิฉันเบญจพรพงษ์ประดิษฐ์แล้วก็อาจารย์จีระหงส์ลดารมภ์นะคะและทีมงานลาไปก่อนนะคะพบกันใหม่ครั้งหน้าค่ะวันนี้สวัสดีอาจารย์ด้วยนะคะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ